พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Kemono Friends Kingdom เกมมือถือแนว Slingshot RPG ลากแล้วปล่อยเพื่อส่งตัวละครออกไปโจมตีนั่นเองครับ โดยเกมนี้เนี่ยกราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างดูน่ารักมากครับ โดยเฉพาะตัวละครนี่เรียกได้ว่าตรงแบบฉบับในอนิเมะเลยครับ สำหรับโหมดการต่อสู้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ Adventure นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกเนื้อเรื่องหลักนะครับด้านล่างก็จะเป็นพวก dungeon ฟาร์มทรัพยากรอะไรพวกนั้นนะครับก่อนจะลงไปต่อสู้ก็ต้องจัดทีมมันก่อนครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีทั้งระบบธาตุนะครับก็จะมีแค่3ธาตุนะแพ้ทางชนะทางก็เหมือนเกมทั่วไปเนาะไฟชนะลมลมชนะน้ำน้ำชนะไฟอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าพวกตัวละครเนี่ยมันจะมีสายอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้คือเป็นสาย heal ลงไปจะเน้น heal เป็นหลักอันนี้คือจะเป็นสายแทงก็คือลงไปแล้วก็สร้างโล่หรือว่า buff พลังป้องกันให้เพื่อนส่วนอันนี้คือสายโจมตีนะครับลงไปก็จะโจมตีแรงเป็นหลักนะครับส่วนที่เป็นดวงดาวประกายฟุงฟิงอันนี้คือจะเป็นสาย support ครับถ้าเกิดลงไปแล้วเนี่ย turn ต่อไปเพื่อนลงมาจะได้รับผลโบนัสเพิ่มเติมอะไรบางอย่าง และมันยังมีสายอื่นอยู่ด้วยนะครับเช่นที่เป็นรูปดาวแบบนี้อันนี้คือจะเน้นโจมตีหมู่อารมณ์ประมาณนักเวทครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ยังไม่เห็นเมื่อกี้คือที่มันเป็นรูปคล้ายๆกับรูปลมนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นสายพวก debuff ครับลงไปแล้วทำให้ศัตรูอ่อนแอลงนู่นนั่นนี่ และเรายังสามารถเลือกเพื่อนหรือว่าผู้เล่นอื่นๆครับมาช่วยในตำแหน่งสุดท้ายได้ด้วยครับก็ดูเลเวลกับดาวของเพื่อนๆเป็นหลักกันละกันเนาะคนนี้โหดใช้ได้เลย ส่วนวิธีการเล่นนะครับก็จะแนว Angry Bird นั่นแหละครับแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาใครไปก่อนไปหลังนะครับเริ่มต้นมาก็เอาไอ้พวกที่มันเป็นดาวไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว turn ต่อไปเนี่ยจะได้ support เพื่อนได้ส่วนอันนี้คือสั่งให้ใช้ skill ไหมก็แนะนำว่าให้ใช้แหละนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือลากไปปล่อยได้เลยนะครับในด่านที่ผมเล่นให้ดูตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นบอสจะมีแค่ตัวเดียวนะครับส่วนถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันแบบเจ๋งๆอ่ะออกมาแล้วเขาใช้ skill จะมีพวก cutscene ด้วยโดยเฉพาะพวกตัวละครระดับ5ดาวนะครับโอเคตัวต่อไปจะเห็นว่าเมื่อกี้เขาได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมครับเป็นผลพวงของน้องคนนี้นั่นแหละงั้นผมก็จะส่งตัวที่โจมตีแรงๆไปเลยเพราะว่าเลือดของคนเนี้ยยังมีเยอะอยู่นะครับโอเคใช้ skill แล้วก็ปล่อยไปเลยครับ โอเคน้องคนนี้เป็นน้ำแข็งนะครับผมได้มาเป็นคนแรกเลยนะครับ น่ารักน่าชังครับผม และตัวละครที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ออกมาช่วยโจมตีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้รอบที่3นะครับจะเห็นว่าที่บอสเนี่ยเขามีเป้าขึ้นแบบนี้คือให้โจมตีที่ตรงนั้นนะครับและด้านบนเนี่ยมีการบอกด้วยว่าผมสามารถทำ combo ได้ถ้าเกิดว่าใช้2ตัวละครนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งน้องจระเข้ไปก่อนกันละกันเพราะว่าเป็นสายแท้งนะฮะก็กด skill เหมือนเดิมครับแล้วก็ปล่อยไปให้ตรงเป้าครับ โอเค เมื่อกี้มันยังดูดุดันอยู่เลยใช่ไหมครับพอผมปล่อยน้องจระเข้ไปฟาดเป้าเนี่ยก็รู้สึกว่าจะสงบเสงี่ยมขึ้นครับส่วน turn ต่อมาบอสมันเกรี้ยวกราดมากนะครับในความเป็นจริงแล้วเราควรส่งตัวแท้งมาตอนนี้นะครับเพราะว่าแท้งเนี่ยจะมีการ buff ให้กับเราใช่ไหมครับแต่ว่าผมดันส่งไปก่อนไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวส่งน้องซาลาแมนเดอร์น้ำไปก็แล้วกันนะครับเห็นไหมขึ้นด้านบนนะครับว่าเป็นตัวที่ combo กันได้ลงไปนะครับก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมและน้องคนนี้ก็ฮิวเห็นไหมครับเต็มหลอดเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวไหมครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ skill ป้องกันครับโอ้โหเป็นไง แตกไป3เลยครับผมเพราะฉะนั้นแนะนำว่ารอบหน้านะครับควรเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับก็คือให้ส่งแท้งมาป้องกันตอนที่มันบ้าคลั่งแล้วนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราสามารถผ่านด่านนี้ไปได้แบบ3ดาวนั่นเองครับคือเกมเนี้ยมันมีการเก็บ3ดาวเลยนะก็คือจะต้องผ่านโดยที่ไม่มีใครตายเลยครับ และถ้าเกิดผ่าน3ดาวจะได้อะไรนอกจากได้รางวัลเพิ่มเติมแล้วก็ยังสามารถใช้คำสั่ง Blitz ได้ก็คือกดปุ๊บเสร็จปั๊บโดยไม่ต้องเข้าไปเล่นเองครับ ทีนี้มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งกันแล้วกันนะครับในด่านนี้เนี่ยจะมีแอลมอนด์ให้เราเก็บด้วยนะครับแล้วก็จะมีที่มันเป็นตัวของดอกไม้ด้วยมันจะเด้งได้นะครับทำให้เรากระดอนแบบนี้เห็นไหมคือแล้วแต่ด่านนะครับบางด่านก็อาจจะมีพิษที่เราต้องคอยหลบหลีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีจุด warp เราเข้าไปแล้ว warp ไปโผล่อีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องสังเกตนิดนึงครับว่าแต่ละด่านเขามีอะไรให้เรานะครับแล้วก็เจ้านี้เนี่ยมันมีการขยับด้วยเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้อยู่แถวนี้นะครับรอบนี้เดี๋ยวผมก็สูตรเดิมครับเอาสายโจมตีไปครับเดี๋ยวเด้งไปตีตัวบนว่ะ นี่ต้องกะดีๆครับจะโดนไหมเนี่ยถ้าไม่โดนก็พุ่งไปตรงๆเลยก็ได้เอา โอเคไม่โดนครับไม่ถึงไม่เป็นไรครับคือเราได้โจมตีอยู่ดีแค่จะไม่ได้สร้าง damage ตอนกระเด้งใส่ศัตรูแค่นั้นเองนะครับ โอเคด้านล่างแตกครับย้ายไปด้านบนโจมตีต่อ เหลืออัลมอนด์อันหนึ่งใช่ไหมเอ้ยมันชื่ออัลมอนด์หรือโกโก้อะถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นอัลมอนด์หรือโกโก้นะครับครั้งนี้ผมจะเด้งเลยอีกดิ ใช่ป่ะเดี๋ยวเด้งเบาๆสิโอเคเอาไปน่าจะได้นะ โอเคเด้งโดนนะผมโจมตี ลืมไปว่าเป็นสายฮิวยังไม่โจมตีครับ ให้เพื่อนๆอีก2คนโจมตีครับ เอาล่ะเหลืออีกอันนึงนะครับเมื่อกี้กะไม่ถูกครับก็เลยยังไม่ได้เก็บนะครับรอบนี้ต้องเก็บให้ได้นะฮะเอาสายแทงไปจะได้ combo กันโอเคอันนี้ได้แล้วครับ เรียบร้อยครบทุกอย่างครับผม จระเข้ก็ฟาดไปครับผม แทงอีกต่างหากแล้วหางฟาดอีกนกของเราฟาดต่อแล้วก็น้องหิมะฟาดต่ออีกทีจบไปได้แบบสวยงาม3ดาวครับด่านนี้ ส่วนการต่อสู้ประเภทอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารเท่าไหร่ครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันจะเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรใช่ไหมแล้วก็มันจะมีบอกด้วยว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกด blitz นะครับหรือว่ากดปุ๊บเสร็จปั๊บเนี่ยได้รับรางวัลเพิ่มเติม2เท่าด้วยนะครับซึ่งของที่ได้ก็จะมีทั้งเงินทั้งของอัปเกรดบ้านอัปเกรดตัวละครอะไรแบบนี้ ส่วนอีกอันนึงที่อยู่ในหมวด Challenge นะครับมันคืออันนี้ครับ Investigation นะครับอันนี้เนี่ยมันจะยากกว่าปกตินิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมีตัวละคร fix มาให้เลยว่าต้องใช้ใครบ้างและก็ต้องผ่านให้ได้ภายในกี่ turn นะครับส่วน cable car อันนี้อารมณ์ประมาณไต่หอคอยเลยครับถ้าเกิดว่าไปลุย dungeon อื่นๆไม่ไหวอะแวะมาที่นี่ดูนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้รับ item ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ามันได้รับแค่รอบเดียวต่อการเล่นไงนั่นแหละก็ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆกันละกันอ๋อแล้วก็มันจะมีบอกด้วยนะครับว่าเราควรที่จะลงตัวอะไรบ้างอย่างเช่นอันนี้ต้องมีสายที่มันเป็นสายการ์ดหรือว่าแทงแล้วก็ healer นั่นเอง และไอหอคอยเนี่ยมันมีทั้งหมด4หอคอยนะท่านผู้ชมต้องเล่นไปไกลๆก่อนแล้วเดี๋ยวหอคอยอีก3อันจะเปิดแล้วมันเปิดคนละวันเวลากันด้วยนะครับแล้วมันต่างกันยังไงหอคอยเนี่ยก็จะลงได้แค่ธาตุไฟอันนี้ก็ธาตุน้ำอันนี้ก็ธาตุลมแค่นั้นแหละ อีกส่วนหนึ่งต้องกลับมาที่หน้า home ก่อนครับ มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ก็คือระบบ raid หรือว่าตีบอสโลกนั่นเองนะครับ มีการแข่งประชันคะแนนกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ด้วย ซึ่งบอสเนี่ยสามารถที่จะเลือกระดับความยากได้ด้วยนะครับ และเมื่อเราสู้เสร็จแล้วเนี่ยลองไปเช็คดูด้านขวานะ มันจะมีเหมือนเป็น milestone อะทำแต้มไปถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็รับรางวัลได้ฟรี และถ้าเกิดท่านผู้ชมสะสมแต้มไอเนี้ยครบ 3,600 นะครับ เราสามารถที่จะเอามาแลกตัวละครได้เลยในระดับ 6 ดาวนะครับ ระดับ 5 ดาวก็มีครับใช้แค่ 900 ส่วนตัวละครที่เขาแนะนำเขาก็เขียนบอกไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าควรใช้ตัวไหนบ้าง และมันจะได้รับพวกแต้มเนี่ยมากกว่าปกติด้วย ส่วนคนที่เรายืมเขามาช่วยครับ ถ้าเกิดต้องการจะ add กันจริงๆนะครับ เป็นเพื่อนกันตัวจริงเนี่ยให้มาที่ระบบ mate ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูด้านซ้าย มันมีคำสั่ง add mate เห็นไหมนั่นแหละ แล้วก็พิมพ์ ID หรือว่าชื่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไป add กันให้เรียบร้อยเนาะ ID ของเราก็อยู่ตรงนี้แหละเพื่ออยากจะเอาไปให้เพื่อนไปแลกกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมมาตั้งค่าตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้ก็คือเวลาที่เพื่อนของเราเนี่ยจะเอาเราไปช่วย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะเอาตัวละครไหนลงไปช่วยนั่นเองครับ ก็เลือกตัวที่มันดีๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ ส่วนกาชาปองนะครับให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนเลยนี่ครับ Friend Encounter นะครับในปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตู้ด้วยกันครับ ดูหน้าตู้เป็นหลักเลยก็ได้ครับ อยากได้ใครแล้วก็มันใช้ตั๋วเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะ เช่นตู้แรกเนี่ยใช้ตั๋วสีรุ้งนะครับ ตู้ต่อมาใช้ตั๋วสีเหลืองๆส้มๆอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตู้สุดท้ายใช้ตังค์นะครับ แต่ว่าจะการันตี 6 ดาวแน่นอนนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดเอาที่มีแล้วกันนะจัดไปอันนี้ก่อนเลย ตรงนี้นะครับเขาให้เราลูดนะครับเนี่ยปาดไปให้หมดเลย แต่ถ้าไม่อยากปาดก็กด skip ได้นะด้านขวาบนอ่ะมันสามารถข้ามได้เหมือนกันครับ โอเคเอามาดูเลยครับผมว่าได้ใครบ้าง
私は大陸
4 ดาวครับผม
森に私はゴリラ。
3 ดาวหูกอริลล่างานดีขนาดนี้เลยเนี่ย
おしゃべりするのが大好き。
โอ้ยน้องอูด ดีเหมือนกันคนนี้ อันนี้ฉลามเนาะใช่ป่ะใช่ฉลามป่ะอ๋อไม่ใช่ปาโลมา dolphin นะ
はじめまして。
นี่6 ดาว ใครเอ่ยอ๋อหน้าตู้พอดีน้องแรด
に白サイ
White Rhinoceros นะฮะอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
私は金糸光です。
อีกคนหนึ่ง4 ดาวครับผม อย่างกับเฮงเจีย
天上三蔵法師と天竺を目指したクジャクです。
<laughs> เป็นลิงชนิดหนึ่งครับ อันนี้นกฮูกเนาะ peacock
羽が強い？私は入江だ。
ต่อมาน้องเคครับ
フレンズは得意なことにそれぞれ違うけど。
ใช้ได้เลยนะสำหรับสายแท้ง4 ดาวผมว่าโอเคเลย
私はオコジョ。
อันนี้อะไรเนี่ย
最近は
ตัวกระรอกขาวใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่นะ
お祭りを復活させてみようと。
โอเคครับผมเรียกได้ว่าใช้งานได้ครับมี6ดาว1คนครับผม ตู้เมื่อกี้ที่เราเปิดนะครับมันก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็คือเหลือแค่ตู้นี้ครับงั้นก็ไม่เป็นไรเปิดเลยก็แล้วกันนะครับ คราวนี้ผมขอ skip เลยแล้วกันเนาะ
私は日本キオウ
อันนี้เป็น4ดาวนะครับ black bear
夜は大好きな。私はアフリカゾウだよ。
นี่ล่ะ ช้าง
私は大陸狼。
หมาป่า นี่นี่นี่5ดาว
耳のふさふさが
โอเค อันนี้เป็นแมวป่าใช่ไหม
ハーバルを見、私は日本付きの我が
4 ดาวครับหมีอีกแล้ว
では友達。
3 ดาว Active Wolf
アスナイルカだよ。
Dolphin มาอีกแล้ว
アメリカビーバー
บีเวอร์
特技はテトリス。私はロイヤルプリンセス。
น่ารักน่ารัก 5 ดาวอีกแล้วครับท่าน
みんなと
แต่ถ้าเกิดว่าได้6ดาวก็โชคดีไปไง
勉強したいわ。よろしくね。
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรอบนี้ เหลืออีกรอบหนึ่งนะครับที่ผมเปิดได้ ก็เดี๋ยวจัดไปเลยก็แล้วกันนะครับแหมมีโฆษณาเด้งให้เติมตังค์ด้วย พี่ไม่เติม พี่สายฟรี
伯爵野犬と申しますわ。
โอเค คราวนี้ skip ไปเลยครับ อีกรอบหนึ่งงับ
飛ぶの。
มี6ดาวไหม ไม่มีนะฮะ อีกอันนึงมันจะอยู่ข้างๆกาชาปองนะครับ คือระบบปาร์ตี้นั่นเองครับ อันเนี้ยมันเอาไว้ให้ตัวละครของเราเนี่ยไปชวนพวกตัวละครอื่นๆมาอีกทีหนึ่งอย่างเช่นพวกเนี้ยผมมีแล้วใช่ไหม ผมก็เลือกเสร็จปั๊บเนี่ยกดดู possible friends ก็ได้นะ จะมีบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเจอตัวอะไรจะได้ตัวอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกต่อว่าเราจะเอาของเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ผมเอาเยอะๆเลยแล้วกัน 7-9 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็กดตัวเนี้ย เสร็จแล้วเราก็รอเวลานะครับ จนกว่าจะหมดเนาะ แล้วมันก็จะสุ่มได้ตัวละครตามที่มันบอกเมื่อกี้นั่นแหละว่ามีโอกาสได้ใครบ้าง สำหรับการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ที่ด้านขวาตรงนี้ครับ ระบบ Friends เดี๋ยวผมอัปเกรดตัวละคร 6 ดาวที่เพิ่งได้มาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ วิธีการอัปเกรดก็คือกดตัวบวกตรงนี้นะแล้วเราก็ใส่ไอเทมเข้าไปได้เลยนะครับ ว่าจะใส่เท่าไหร่ครับ พวก 6 ดาวนี่ผมว่าผมจัดหนักจัดเต็มไปเลยก็แล้วกันครับ ส่วนด้านล่างจะมีอีก 3 อันนะครับ จะมี Awake นะครับ อันนี้คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องหาของมาให้ครบก่อนนะครับ มันจะสามารถปลดล็อกระดับได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี skill ใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนอันต่อมาที่เป็นรูป DNA Breakthrough นะครับ อันนี้คือเป็นการเปิดกระชับปองซ้ำมาก่อนเนาะ เราจะได้เศษเกลือมานะครับ ก็เอามาเลื่อนขั้นได้ ส่วนอันสุดท้ายเป็นอัลบั้มนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเลย คืออัลบั้มเนี่ยจะได้จากการที่เราไป Awake นั่นแหละครับ Awake ไปเรื่อยๆ ถึง tier ที่กำหนดอ่ะ มันจะปลดล็อกอัลบั้มออกมานะครับ เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราด้วย แล้วของ Awake หาจากไหนใช่ไหมครับ เกมเนี้ยมันมีบอกนะ ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปได้เลย มันจะบอกเลยว่า drop มาจากที่ไหนนะครับ ก็สามารถกดไปได้เลยถ้ามันเปิดแล้วนะ และนอกจากนี้นะครับยังมี costume ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีการอัพ tier ของตัวละครถึงขั้น2นะครับ จะมีชุดอีกแบบหนึ่งให้เราดู เรียกว่าชุดเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเป็นคนละอิริยาบถครับ ดูดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้จะอยู่ที่ระบบ park นะครับ นี่ด้านขวาล่างที่เป็นรูปเป็ดนะ อันนี้มันคือระบบสร้างบ้านสร้างเมืองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูตรงนี้เป็นหลักเลยก็ได้นะครับ ด้านขวาเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าจะให้เราเนี่ยไปสร้างอะไรนะครับ แล้วก็มันจะมีบอกเลยว่าต้องไปผ่านด่านไหนมาก่อน คือตอนนี้ผมก็สร้างบ้านได้แค่เราเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้ว ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องให้ผ่านด่าน2-16 ก่อนนะครับ แล้วสร้างไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ผลิตทรัพยากรให้กับเรานั่นเองครับ และเราสร้างบ้านไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ คือมันจะมีเหมือน quest ประจำวันให้เราทำที่เนี่ยตรงนี้นะเราแตะเข้าไปเสร็จเขาจะมีบอกนะครับว่าให้เราเนี่ยเอาอะไรไปส่ง เช่นเอาน้ำแข็งเอาดินเอาอะไรเงี้ยไปส่งนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าส่งครบตามที่เขาบอกเนี่ยจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วย และไอ้น้ำแข็งไอ้ดินที่ว่าเนี่ยมันได้มาได้ยังไงนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะสามารถที่จะผลิตน้ำแข็งให้กับเราได้นะครับ กด craft all เลยก็ได้ครับ โดยการผลิตเนี่ยจะมีเวลาและก็ใช้ตัวที่มันเป็นพลังงานด้วยนะครับก็ใส่ไปให้หมดเลยกันละกัน แล้วก็รอเวลาเนาะ ส่วนพลังงานท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วมันมีการผลิตอยู่แล้วบริเวณนี้อย่าลืมมากดเก็บด้วยกันละกัน แล้วก็ดินก็คืออยู่ด้านซ้ายสุดตรงนี้ครับทำได้เหมือนกันเลยใช้พลังงานกับเวลาเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ให้ดูด้านซ้ายล่างนะครับ มันจะมี Park Story นะครับ อันนี้คือจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องของตัวละครของเรานั่นแหละครับ เราสามารถคลิกเข้าไปอ่านได้นะครับ เมื่ออ่านจบแล้วเนี่ยก็จะได้รับรางวัลมาด้วยเป็นหัวใจนั่นเองครับ ก็คือค่าความสนิทกับตัวละครนั่นแหละ ด้านซ้ายล่างอีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็นระบบการส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลือกสถานที่กับเวลาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องส่งตัวละครไปตามเงื่อนไขที่เขาบอก ถ้าเกิดว่าไม่ตามที่เขาบอกมันก็ส่งได้แหละ แต่มันจะไม่ได้โบนัสไง ถ้าเกิดอยากได้โบนัสก็ทำตามที่เขาบอก เช่น ต้องมีคนเลเวล 30 ขึ้นไปทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องส่งตำแหน่ง Assault ไป 2 คน อันนี้ก็จะเห็นว่าผมได้แค่โบนัสอันเดียวเพราะว่าคนนี้เลเวลยังไม่ถึง 30 นั่นเองครับ อาจจะไปอัพเกรดก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยมาส่ง แล้วหัวใจมันเอาไปทำอะไรใช่ไหม คืออย่างนี้หัวใจเนี่ยมันก็คือค่าความเชื่อใจระหว่างเรากับตัวละครไง ยิ่งมีเยอะเนี่ย status ของตัวละครนั้นก็จะมีมากขึ้นไปด้วย ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้มีอยู่ 2 ที่ครับ ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะ ที่เป็นรูปวนๆเนี่ย ไอ้รูปวนๆนี่คือการเลือกนั่นเองนะครับ ว่าเราจะให้ใครเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้บ้าง มันจะมีทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับ สุ่มๆกันไป สามารถที่จะคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกได้เลยครับ ว่าจะเอาน้องคนไหนมายืนบ้างแบบสุ่มๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เกมนี้สามารถปรับพวกกราฟิก แล้วก็ High Frame Rate หรือว่า 60 FPS ได้ด้วย ส่วนใครที่มี item code นะครับให้มากรอกที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีก็มาแบ่งกันด้วย และก็ดูด้านซ้ายครับ จะมีการตั้งค่าภาษาแต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับ